ภายในบ้านของเดอะวิน มีลักษณะเป็นห้องทำงานมากกว่า ที่จะเป็นบ้านแบบปกติ ตั้งแต่ประตูจึงเต็มไปด้วยตู้ใส่ของ ชั้นวางเครื่องมือ อุปกรณ์ การวาดรูป และรูปภาพที่วาดเสร็จแล้ว แขวนอยู่เต็มผนังจนแน่นทั้งสามด้าน ส่วนผนังอีกด้านหนึ่งเปิดโล่งสู่ระเบียง และเห็นวิวลำคลองเล็กๆ ตรงกลางห้องมีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งน่าจะใช้เป็นโต๊ะทำงานศิลปะของเขา ถัดจากนั้น ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณระเบียง ห้องนี้กว้างพอสมควร ถึงแม้จะมีของเยอะแต่ก็ไม่รู้สึกอึดอัด ยินดีต้อนรับสู่บ้านแห่งจินตนาการของฉัน บ้านนี้ไม่มีใคร มีฉันอยู่คนเดียว ไม่มีภรรยาและลูก ส่วนภรรยาฉันนั้น ฉันกำลังรอเธออยู่ เธอยังอยู่ที่ดาวโลกไกอา เธอคือคนรักของฉัน สมัยที่ฉันเคยมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ เมื่อราวประมาณห้าร้อยปีมาแล้ว สมัยนั้น เธอไม่ใช่ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉัน เธอเป็นภรรยาของนักเดินเรือ ที่ร่ำรวยคนหนึ่ง ซึ่งเดินทางไปค้าขายยังดินแดนอันไกลโพ้น แล้วก็ไม่เคยกลับมาหาเธออีกเลย เธอเป็นคนที่น่าสงสาร มีดวงตาปนความเศร้าตลอดเวลา เรามีความสัมพันธ์กันหลายครั้ง ตอนที่ฉันถูกว่าจ้าง ให้วาดรูปของเธอ เราสองคนเคยสัญญากันว่า จะรักกันตลอดไป ถึงแม้ว่าจะเป็นสัญญาเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็เป็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉัน ตอนนี้เธอไปเกิดบนโลกมนุษย์ใหม่อีกสองรอบแล้ว ในชาติภพที่เธอมีความสัมพันธ์กับฉัน เธอชื่อว่าลิซ่า แต่ปัจจุบันเธอชื่ออลิชา เธอทำงานเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลป์ เป็นคนดูแล พิพิธภัณฑ์ แล้ว เธอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุด เกี่ยวกับผลงานที่ฉันเคยทำไว้ด้วย ปัจจุบันเธอคนนั้น ไม่เคยรู้เลยว่ากำลังมองรูปตัวเองอยู่ทุกวัน รูปรูปนี้เป็นรูปที่เธอเคยเป็นผู้จ้างให้ฉันวาดมันขึ้นมาในอดีต ปัจจุบัน มันถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่เธอเป็นคนดูแล ทำไมเธอถึงรู้สึกผูกพันกับคนในภาพวาดนี้ ชีวิตของเธอได้แต่ติดตามวนเวียนอยู่กับเรื่องราวในอดีตของตัวเอง และเธอก็ยังคงติดอยู่ในวังวนของการตายแล้วเกิดใหม่ในโลกมนุษย์นั้น โดยยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถพ้นออกมาได้สักที ฉันรู้สึกเศร้า เพราะฉันเห็นภาพของคนที่เป็นสายสัมพันธ์ของฉันกำลังตกอยู่ในความไม่รู้ ทำให้เธอจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีก ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ โดยที่ฉันไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเธอได้เลย นานแค่ไหนไม่รู้ ขึ้นอยู่กับเธอคนนั้นแหละ ว่าจะตัดสินใจเป็นอิสระหรือไม่ และเมื่อวันใดที่เธอตัดสินใจเลือก ก็ยังไม่รู้อีกว่าจะทำได้สำเร็จเมื่อไหร่ เวลานี้เธอยังไม่รู้เลยว่าจะต้องตัดสินใจเลือกที่จะเป็นอิสระ เธอยังคงใช้ชีวิตไปวันๆกับความกลัวที่อยู่ตรงหน้า ที่ผ่านมานั้น ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทำไมฉันจึงชอบวาดภาพผู้ชายผู้หญิงพบกันและโผเข้ากอดกัน ฉันคิดเพียงอย่างเดียวว่าฉันชอบอิริยาบถของการกอดกัน ฉันคิดแค่ว่ารูปร่างของชายหญิงเป็นรูปทรงที่งดงาม ฉันชอบเวลาที่ฉันวาดกล้ามเนื้อและสรีระ ฉันเพิ่งรู้นี่เองว่ามันมาจากภาพฉายในอนาคตที่หวังว่าจะได้เจอคนที่เป็นสายสัมพันธ์ของฉันนั่นเอง ฉันคือเลโอนาร์โด ดาวินชี คือคนที่วาดรูปมาดามลิซ่า ส่วนโมนาลิซานั้นมนุษย์ทั่วไปเรียกเธอนั่นเอง คนที่แต่งบทเพลงที่ไพเราะประดุจส่งมาจากสวงสวรรค์คือเพลง Imagine คือเขาแต่งเพลงบรรยายภาพของโลกคู่ขนานเอาไว้ และเมื่อเขาทำหน้าที่สร้างสรรค์บทเพลงจนทำให้เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วโลกแล้ว เขาก็จบชีวิตในเวลาไม่นาน แล้วดวงจิตของเขาก็มาเกิดอยู่ที่ดาวเทอร่านี้แล้ว การที่เขาถูกลอบสังหารโดยแฟนเพลงที่คลั่งไคล้เขามากคนหนึ่งนั้น เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเลือก เขาไม่มีอะไรต้องทำแล้ว ภารกิจของเขาสำเร็จแล้ว เขาเลือกที่จะอยู่ต่อหรือตายก็ได้ ซึ่งเขาก็เลือกที่จะไปจากโลกมนุษย์ ในเวลาไม่นานเขาก็ได้มาเกิดที่ดาวเทอร่าแห่งนี้ และปัจจุบันเขาก็กำลังดำเนินชีวิตอยู่เพื่อรอคอยดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์คนอื่นๆ แต่เขาอยู่คนละซีกโลกกับฉัน หลายๆคนในเมืองนี้ก็เคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกมนุษย์มาก่อน สีที่เดวินแต่งแต้มลงไปในแต่ละจุดของภาพ ได้ทำหน้าที่แทนค่าของอากาศที่สะอาดและสดใส ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ที่สวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ รวมทั้งถ่ายทอดสีหน้าแววตาของคนในภาพได้อย่างสมจริง ดูราวกับสามารถเข้าใจความรู้สึกของชายผู้ที่ถูกจูงมือ ว่ากำลังตื่นเต้นดีใจที่ได้เจอคนที่รอคอยมานานแสนนาน บนดาวเทอร่านี้ไม่เคยมีพายุ มีแต่ฤดูฝน ฝนของที่นี่จะมีลักษณะเป็นละอองละออง ฝอยๆ ท้องฟ้าจะมีสีสันสวยงาม และมีสายรุ้ง ในประวัติศาสตร์ไม่เคยเกิดพายุเลย เพราะว่าพายุฝนพวกนั้นเกิดจากประจุลบที่มนุษย์บนโลกได้ปลดปล่อยออกมา และประจุลบเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่โลกไม่ต้องการ มันจึงถูกสะสมไว้ในชั้นบรรยากาศ และเมื่อมันผสมกับการจับตัวของละอองน้ำ น้ำหนักของมันจึงมากขึ้น ประกอบกับดวงจิตวิญญาณของสัตว์หรือคนพวกนั้น ที่อัดแน่นไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ซึ่งล่องลอยอยู่ทั่วไปในอวกาศ พวกเขาจึงได้ใช้สถานการณ์ที่เหมาะสมนี้ เข้าไปแทรกแซงเพื่อจัดการกับผู้ที่เขาผูกพยาบาท สาเหตุที่ฝนเป็นละอองฝอยๆ เพราะพลเมืองที่ดาวเทอร่านี้ มีแต่การปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวก หรือคลื่นความรักเท่านั้น บนโลกมนุษย์นั้นเปรียบเสมือนเป็นห้องเครื่องของจักรวาล ทุกคนที่อาสาไปทำงานในห้องเครื่องแห่งนี้ จะถือว่าเป็นคนที่กล้าหาญและน่ายกย่อง เพราะการจะลงไปทำงานในนั้น มีอันตรายอย่างยิ่ง อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นมาตลอดไป ไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่าจะไม่หลงทางติดอยู่ในนั้น และทั้งๆที่รู้ว่าทั้งร้อนทั้งหนาว ต้องทุกข์ทรมานทางกายอย่างแสนสาหัส แต่ทุกคนก็ยินดีเสียสละเพื่อที่จะลงไปทำงาน และถ้าหากวันใดที่มีคนออกมาได้ ทุกคนทั้งจักรวาลต้องร่วมกันเฉลิมฉลอง เขาคือนักรบผู้กล้าหาญ คือคนที่เคยฟันฝ่าอุปสรรคมามากมาย เขาคือผู้เสียสละ เขาคือบุคคลที่จะต้องได้รับเกียรติอันสูงสุด ทุกคนที่เข้ามาสู่โลกคู่ขนานนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการมาเกิดใหม่ หรือมาโดยยังมีชีวิตอยู่ ก็ถือว่าได้ใช้ความสามารถในการฟันฝ่าอุปสรรคและสอบผ่านบทเรียนมาแล้วทั้งสิ้น สิทธินี้ไม่มีใครสามารถกำหนดให้ใครได้ คนที่เป็นเจ้าของดวงจิตเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดเอง